หน้า 128 ข้อ 3 ค่ะ สรุปเรื่องจากแผนภาพ โครงเรื่องในข้อ 1 ถึงข้อ 2 ค่ะ สรุปเรื่องห้องสมุดป่านะคะ จากการที่นักเรียนได้อ่านแล้วนะคะ นักเรียนลองสรุปดูนะคะ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจอย่างไรนะคะ คุณครูน้ำผึ้งพานักเรียนไปเข้าค่ายธรรมะที่วัดป่าที่อยู่นอกเมือง นักเรียนนะคะนั่งรอที่ศาลา ครูไปพบหลวงตา ดอกแก้ว ปะการัง และเพื่อนๆ อ่านป้ายข้อความที่ติดอยู่ตามต้นไม้ค่ะ และจดบันทึกนะคะ เจ้าอาวาสแนะนำสถานที่และวิธีการปฏิบัติตนขณะอยู่ในวัด แล้วนักเรียนนะคะนำสิ่งของไปเก็บไว้ในศาลาที่ใช้เป็นเรือนนอนนะคะ ก่อนถึงเวลาฟังบรรยายธรรมะนะคะ คุณครูน้ำผึ้งให้ความรู้และอธิบายความหมายของบทร้อยกรองให้เด็กๆฟัง ชื่นชมความคิดของหลวงพ่อนะคะ ที่นำสิ่งดีๆมาให้คนอ่าน และถือเป็นเครื่องเตือนใจค่ะ ตรงนี้นะคะก็แล้วแต่นักเรียนจะสรุปนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 เขียนโฆษณาเชิญชวนให้เพื่อนๆนะคะ มาสมัครเข้าค่ายธรรมสัญจรที่วัดป่า ให้นักเรียนคิดชื่อวัดและกำหนดสถานที่ที่ตั้งของวัด พร้อมวันเวลาที่จะเข้าค่ายค่ะ แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะว่านักเรียนจะกำหนดสถานที่กำหนดวันเวลาวันไหนนะคะตัวอย่างของคุณครูค่ะ คุณครูก็จะกำหนดนะคะ โดยขอเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ผู้สนใจธรรมะ สมัครเข้าค่ายธรรมสัญจรค่ะ ที่วัดป่าโคกใบบัวนะคะอำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ในระหว่างวันที่ 22 นะคะ ถึงวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ ซึ่งกิจกรรมในงานนะคะ จัดเพื่อศึกษาเรียนรู้นะคะ ธรรมะ พัฒนาความคิดและจิตใจให้สงบค่ะ บรรยากาศภายในวัด เป็นวัดที่เงียบสงบนะคะ สวยงาม ท่ามกลางธรรมชาติ ป่าเขา ลำธาร และต้นไม้อันเขียวขจีค่ะ ผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสมัครได้ที่เอลค่ะ แล้วก็บอกชื่อคนนั้นไปด้วยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 ค่ะ ด่วน รับจำนวนจำกัด ในที่นี้นักเรียนก็สามารถเพิ่มลูกเล่นนะคะ หรือว่าเพิ่มความคิดที่แตกต่างออกจากคุณครูนะคะ ได้เลยนะคะ อันนี้ก็แค่เป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้มีแนวคิดดูนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ เรามาลองดูนะคะ การเขียนโฆษณาสินค้านะคะ ให้นักเรียนเขียนโฆษณาสินค้า 1 ชนิดค่ะ เช่น น้ำยาล้างผัก ยากันยุง ผลไม้ไทยนะคะ ให้นักเรียนกำหนดชื่อสิ่งของที่จะโฆษณาเอง เช่นนะคะ ชื่อสินค้า คุณสมบัติ การใช้งานนะคะ และไม่เขียนโฆษณาเกินจริง นักเรียนอาจจะวาดภาพประกอบด้วยก็ได้นะคะ ลองคิดสิคะว่านักเรียนจะขายสินค้าอะไรดีนะคะ นั้นคุณครูขอยกตัวอย่างเป็น ยากันยุงแล้วกันค่ะ ในที่นี้คุณครูจะขายนะคะ สเปรย์ไล่ยุงนะคะ ยี่ห้อเอลซี่ค่ะ นักเรียนสามารถตั้งชื่อผลิตภัณฑ์เองนะคะ เลือกผลิตภัณฑ์หรือตั้งชื่อสินค้าเองได้เลยนะคะ คุณครูขายสเปรย์ไล่ยุงเอลซี่ค่ะ มีส่วนผสมมาจากน้ำมันกลิ่นตะไคร้หอม น้ำมันกลิ่นลาเวนเดอร์ น้ำมันสะระแหน่นะคะ แล้วก็น้ำมันยูคาลิปตัสค่ะ อันนี้เป็นสรรพคุณของไล่ยุงหมดเลยนะคะ แล้วคุณสมบัติค่ะ คุณสมบัตินะคะ สร้างเกราะป้องกันยุง ไล่ยุงได้ไกล ไร้เงากวนใจค่ะ วิธีการใช้นะคะ วิธีการใช้งานของสเปรย์ไล่ยุงเอลซี่นะคะ ฉีดพ่นตามร่างกายได้ทุกส่วนที่ต้องการค่ะ ไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนัง เพราะทำมาจากสมุนไพร เห็นไหมคะ ได้ฟังอย่างนี้แล้วน่าอยากซื้อใช้ไหมคะ นักเรียนลองคิดนะคะว่านักเรียนอยาก เชิญชวนหรือว่าขายสินค้าประเภทไหน นักเรียนลองเขียนโฆษณาสินค้านะคะ เชิญชวนสินค้าที่นักเรียนจะนำมา เขาเรียกว่าจะนำมาโฆษณาได้เลย1ตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นไกด์ไลน์นะคะของคุณครูเพื่อเป็นแนวทางให้นักเรียนนะคะ ลองเขียนโฆษณา1ชิ้นค่ะ น่าสนใจใช่ไหมคะ ลองทำดูนะคะ พบกันใหม่หน้าถัดไปค่ะ